ครับสวัสดีครับทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาขอลิ้งก์กรอกนะครับ ที่อยู่ส่งบัตรประชาชนนะครับของ Shopee นะครับผมนั่นก็คืออันนี้เลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คืออันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะเบลอภาพไว้ก่อนอันเนี้ย นะครับก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เราจะขออย่างไรบ้างวิธีขอเนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับผม
เข้าใช้งานล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
แต่บัญชีของผมที่ผมจะซื้อของมันถูกระงับครับ
หมายเลขโทรศัพท์ลงขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนทาง Shopee นะครับ
ได้ครับ
เอ่ออีเมลนะครับผมเป็นจะขึ้นต้นด้วย ธีรพลนะครับผมตัวนี้ใช้งานอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนถือสายเราสักครู่นะครับขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณที่ถือสายรอนะครับ
ครับผม
ครับผมในกรณีที่บัญชีถูกระงับนะครับผมเดี๋ยวทางเจ้าที่ส่งอีเมลให้กับทางคุณลูกค้าหนึ่งฉบับหลังจบสายนะครับในอีเมลนะครับจะมีเป็นลิงก์ครับผมคลิกเข้าไปจะเป็นในส่วนตัวแบบฟอร์มนะครับให้ทางคุณลูกค้ากรอกข้อมูลเข้ามาหลังจากที่ทางคุณลูกค้ากรอกข้อมูลเข้ามานะครับผมทางเจ้าที่ฝ่ายงานจะดำเนินการตรวจสอบและก็แจ้งรายละเอียดกับทางนะครับผมในส่วนของ การพิจารณา เปิดบัญชีใช้งานให้นะครับ
อันนี้ส่งหรือยังครับ
ยังครับผมเดี๋ยวหลังจบสายนะครับ
ครับผม
ครับข้อมูลเรียบร้อยนะครับผม
เออจะส่งให้ใช่ไหมครับ
เจ้าที่จะดำเนินการจะส่งให้หลังจบสายครับผม
ส่งไปที่อีเมลไหนครับ
อีเมลที่ทวนไปเมื่อสักครู่ในสายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรบกวนติดสายเราสักครู่นะครับขออนุญาตตรวจสอบเพิ่มเติมให้ครับ
ไม่ต้องเปิดเพลงนะครับ
แจ้งว่าอย่างไรนะครับ
ไม่ต้องเปิดเพลงนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
ครับผมพี่ดำเนินการส่งในส่วนตัวอีเมลให้เรียบร้อยแล้วครับผมตรวจสอบได้เลยครับ
เออเข้าแล้วครับ
ครับผมข้อมูลเรียบร้อยนะครับ
ครับ
หลังจบสายขออนุญาตโอนสายเข้าสู่ระบบประเมินการให้บริการขอบคุณที่ใช้บริการ Shopee สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ เอ่อลิงก์นะครับที่ผมจะให้ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยลิงก์แบบนี้ครับ คือเขาให้กรอกนะครับ ตรงนี้ลิงก์กรอกเอ่อเพื่อเพื่อเปิดบัญชีเนี่ยเพื่อเปิดใช้งานบัญชีตรงนี้นะครับ คือเขาจะให้กรอกครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เราก็กดที่ตรงลิงก์ไปนะครับ กดไปเลยครับอ่า เนี่ยครับเขาจะบอกให้เรากรอกชื่อ username นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตรงนี้หน้าจอที่พบปัญหานะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องเซ็นขีดค่าขีดค่าด้วยนะ แล้วก็คำชี้แจงแล้วก็ข้าพเจ้ายอมรับนะครับ เดี๋ยวเรามา เอ่อเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคก็คุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรยุ่งยากครับผม ถ้าใครติดต่อเจ้าหน้าที่ผมให้แนะนำนะครับ กดสองกด หนึ่งแล้วก็กดห้านะครับอ่าถ้าเป็นผู้ซื้อก็กดหนึ่งนะ อย่าไปเลือกเป็นผู้ขายนะ โอเค ถ้าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็กดห้าเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่มารับชมครับ สวัสดีครับ